สวัสดีครับผม BeemmyZ นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันใน Minecraft นะครับ อยู่กันใน Minecraft Single Player เอาชีวิตรอดนะครับ หรือเอาชีวิตรอด BeemmyWorld Season ที่ สี่ แล้วนะครับ Part ที่ สอง
เย่
เฮ้
<laughs>
เมื่อกี้หลังจากที่ลง คลิปไปก็พอดีเราหาสมบัติกัน ก็เลยมาอยู่ตรงนี้ ตอนนี้อยู่ที่พิกัด
ใช
หนึ่งห้าสองกับ
่
แปดลบสองสี่สามสาม เออ สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินหาของกันดีกว่า
ขึ้นภูเขาฝั่งซ้ายไหมเพราะถ้าไปฝั่งขวายังไงก็ไม่น่ารอดเพราะน่าจะจมหิมะ
จม ใช่ น่าจะจมหิมะไม่รอด
มีหลุมด้วย
มั้ง
<laughs>
เอ้ย น้องหมาผม เออ โอเค วาร์ปมาแล้ว แถวนี้ไม่มีรังผึ้งอะเนาะ โอ้ย แหลกว่ะ ไปโอมอะไรนี่
ช่วงเปิดแมปมันก็จะจะแข็งนี่แหละ
ใช่ ธรรมดา
มันเขียนไฟล์อยู่
เออแหลกตอนหมาวาร์ปอะ
<laughs>
เออเราจะขึ้นด้านซ้ายไหมอะ หรือเราจะเดินตรงไปดูข้างหน้า ถ้าตรงไปง่ายกว่าไหม
อ่าได้หมดนะครับสักที่หนึ่ง <laughs> เลือกเอาเลย
ไปดูก่อน ดูแต่ว่าหน่วงมากเลย
หน่วงดี
เปิดแมปรัวๆ มีรังผึ้งไหมแถวนี้ เฮ้ย ข้างหน้าไบโอม เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ลัดเลาะไปด้านซ้ายดิ ไบโอมมันน่ะ
เฮ้ยไทก้าเฮ้ยไบโอมนี่สวยเข้ากับ
ไอ้ต้นไม้ สวยมาก บอกเลย
เอ terrain ฝั่งด้านข้างมาก
เก็บวัวก่อน <laughs> เห็นวัวไม่ได้ต้องเก็บ
<laughs> อาหารเนาะ
ใช่ อาหารนะดิ เออ เดี๋ยว ขึ้นยากเหลือเกิน เมื่อกี้เหมือนเห็นด้าน ด้านขวาจะมีชูการ์เคนอยู่นะ
เฮ้ยเรามาถึงไทก้าแล้ว
เออ
เฮ้ยมีเหมืองมีเหมืองมีเหมืองลงเหมืองเปล่า
หมาเราไปไหนแล้วอ่ะ ไม่ ไม่ลง ไม่ลง อย่า อย่า เฮ้ยไฟไหม้
<laughs>
ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้
ดับไฟดับไฟดับไฟ
บ่อลาวา ไม่ดับ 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 ระวังระวัง
เอ้า
ระวังโดนไฟนะ
ถ้าโดดลงลาวาเป็นไง
ตายดิ เฮ้ย ทำเลดีนะ ตรงนี้ติดกับมหาสมุทร เฮ้ย ไบโอมอะไรน่ะโอ้
ตัวแตก
ไม้แบบไม่จำกัด
ไหนอะ
ไฮก้าต้นใหญ่อ่ะ เห็นป่ะ นั่นน่ะ ข้างหน้า
ไปเปล่า
มีเรือด้วยน่ะ ไปดูดิ เออ ผมว่าตั้งถิ่นฐานแถวนี้แหละ เดี๋ยวไปหาที่ตั้งก่อน เกาะด้านซ้ายอ่ะ ไปไหม
โอเคได้ได้ได้ถ้าเกาะด้านซ้ายได้เพราะว่าเราก็ค่อย
เออ เกาะสูงๆอ่ะน่ะ
ขี่เรือมาเก็บตัดไม้เอาแทนนี้
เอาไงอ่ะ เราจะขี่เรือไปดูก่อนไหม แล้วว่าเราไปตั้งถิ่นฐานเลยดีกว่า หมา ขึ้นเรือ โอเค เดี๋ยวเราเผาอาหารกันแป๊บหนึ่ง เตาเต็มอีกแล้ว
มาเร็ว
อาหารเต็มตัว เผาก่อน สองชิ้น โอ้ยเย่
หมาหมามึงก็รู้งานนะขึ้นเรือก่อนเลย
เออ ใช่ ระวังเลยว่ามันวิ่งมาเลยอ่ะ เออ ฝั่งนี้มัน เฮ้ย มัน มันก็ไม่ได้เกาะใหญ่นี่หว่า มันสวยนะ แต่ว่ามัน มันเป็นเกาะเล็กๆอ่ะ เอาไงดีอ่ะ
เป็นหมู่เกาะ
เราจะอยู่ เราจะอยู่ถิ่นฐานตรงนู้นไหม
สร้างบ้านกลางน้ำไหม
ลองไปดูเกาะตรงนู้นดิที่เป็นไม่เอาไม่เอาไม่เอา เป็นต้นใหญ่ๆนะไปดูดิ ว่าพื้นที่มันได้ไหมถ้าพื้นที่มันได้มันก็ต้องอันนี้แต่ดินมันไม่สวยนะ
ทำเหมือน ทำเหมือนเรือยอชต์เงี้ยเออ
ไม่จะเอาจริงดิเนี่ย
<laughs>
เอออยู่รอบๆแล้วเป็นเอ้ยมันเป็นหาดตัวซีเลยว่ะให้ดูอะโค้งเป็นพระจันทร์เลย เราก็ไปต่อแต่งเติมเพิ่มได้เนี่ย
เฮ้ยต้นไม้ใหญ่ถ้าสร้างบ้านต้นไม้ใหญ่จะเป็นแบบแมนชั่นพักได้
โอ้ต้นไม้เอ้ยสวยว่ะ หลายทำเลเนี่ย เดี๋ยวนะ ผมถ่ายภาพปกก่อน มีคุณติดไปด้วย โอเคคุณเอาไปเลือกเอา อะไรนะเห็ด พื้นมันไม่ค่อยสวยไปอมเนี่ยแต่ต้นไม้มันเยอะมากแหลกว่ะ
ใบไม้ มัน
frame rate เหลือหกสิบเลย
มันไม่ค่อยสวยก็จริง
ไอ้แหลกที่เนี่ยแหลกมาก
ต้นไม้สวยมาก
แต่พื้นมันไม่สวย
กลับไปที่เดิมเลยโอ้เรือชนกันเฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวชนกัน หรือว่าเดินทางต่ออีกไหม
เรือกระเด้งเป็นรถไฟเลย เอาอีกเหรอตอนนี้ยังไม่สวยพออีกเหรอ ไกลมากนะมึงดูพิกัดดิ จะสามเออสามพันกว่าแล้วนะ
ลบสามพัน
เอาไง เออลบสามพันแล้วนะ
มากันทำอะไรลบสามพัน
เราบอกให้ไปแค่ห้าร้อยแล้วตะเลิดไปเป็นพันเลยครับ ข้างหน้ามีอะไรอ่ะ มันไม่เห็นอะไรเลยมัน
ไม่เป็นไรเดินทางผ่าน Nether ก็ต้องหารแปด <laughs> ไม่มีกล่อง รูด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  ส่งไปรูดของ
คุณรู้ในกล่อง ไอ้ผมว่าตรงนู้นสวยกว่าตรงนี้แหลก
ได้เบ็ดตกปลา mending
เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวนะข้างหน้านี่ได้ไหม เหตุผลที่เราจะหาไบโอมเรียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ ไม่อยากถางครับ
ผมไม่อยากทางพื้น
อุตส่าห์ว่าจะไม่หา หาที่เป็นภูเขาเออเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้ได้เปล่าวะดูก่อนถ้ามันไม่เล็กมากนะ ถ้ามันใหญ่เกินก็ไม่โอเคนะต้องเดินขึ้นเดินลง มาตั้งสามพันกว่าเนี่ย เฮ้ยได้ ได้แน่ๆหวังว่ามีทรายด้วยแถวนี้รวมสมบูรณ์จังวะ
ไปไหนพี่มึงไปไหนแล้ว
อ้าว ตรงมาดิไปไหนแล้ว ผมสำรวจไปเรื่อยเลยทุยไปริมหาดไปเรื่อยเลย รูทของเสร็จเลี้ยวซ้ายลัดเลาะมาเห็นปะเนี่ยจอดรออยู่
จอดรอมาจอดรออยู่ตรงไหนอะ
ตรงมาดิเห็นไหมน่ะ ซ้ายอีกด้านขวาเออตรงมาตรงยาวๆเลย ตรงเข้ามามันจะมี เอ่อแยกอะ
อ๋อได้ไงเจอแล้ว
เราเลี้ยวซ้ายตรงแยก จะมืดแล้วเร็ว มืดเร็วเร็ว เกมมันเวลามันเดินเร็วไปไหนวะ โอ้แสง แสงมันแยงตาแยงตา
นั่นแหละเปิด shader เราไม่เปิดนะเพราะเขาไม่ไหว อยากเปิดอยู่
ผมไม่ไหว
แต่ถ้าเปิดแล้วเสียงมันจะแบบ
เออจมน้ำ
นี่ไปเลย
กระตุก เอ้ยหมาเราไปไหน ทางนี้ ไปดูว่า เอ่อ ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง เราจะตั้งบ้านตรงไหนกัน
ก็ ก็ตั้งตรงเนี้ย
บนภูเขาไหม
ถ้า ถ้าตั้งตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
บนภูเขาไหม
บนภูเขาก็ได้อะ เอ้ยไม่ใช่ขุดลงไปเจอวาร์เดนนะ
ไม่ต้องค่อยไม่ต้องไปได้ทางอะไร
เราจะได้ทำสะพานไปฝั่งนู้น
มันสูงเท่าไหร่ มันสูงเท่าไหร่อะ
วาเดนมันต้องอยู่ deep dark ไม่ใช่เหรอ
โอ้ มีเหมืองใต้ ไม่ ขุดลงไปหมายถึงภูเขาสูงๆอะ
อยู่ deepslate
เวลา เวลาขุดลงไปลึกๆอะ อาจจะเจอวาร์เดนได้ ไปอยู่ไบโอมสูงๆอะเนี่ย
ไม่เสมอไป
เราอยู่ตั้งแปดห้า แต่ไม่อะ บางทีก็ร้อยกว่านู่นน่ะ ถึงจะเจอ เอาใช่ไหม ข้างบนภูเขา
ได้ได้เอ้ยบนมันมันก็เรียบนะ
นี่มันเป็น มัน เออ มันเรียบมากเลย แล้วตรงนู้นน่ะ มันไม่เรียบอ่ะ อุ้ย มันเป็นแหลมอะ ตรงเนี้ย
อ๋อ ตัวนี้เป็นถ้ำเป็นเหมือง
เอ้ย ตรงนู้นดีกว่า ข้างล่างอ่ะ แล้วอะไรแดงๆวะนะ เอ้ย ซากเนเธอร์ ลงไปดูดิ ตรงนี้มันสูงไป
นอนกันก่อนไหม มันมืดขนาดนี้แล้วแล้วพี่ไปไหนอะ
เออเราก็ว่าอย่างนั้นแหละเรามองอะไรไม่เห็นเลย
นอนแล้ว
นอนเร็ว นอนเร็ว
นอนแล้วอย่าเพิ่งทุบเตียงนะ เอาทิ้งไว้นั้นก่อน
อ๋อ โอเค
ไม่งั้นตายเกิดไกล
ไอ้ เรา เราว่าเราทุบเลยดีกว่า ขี้เกียจเดินกลับมา
อ่ะโอเคโอเค
เดี๋ยวนะ โอ้โห ไบโอม เฮ้ย หมู่บ้าน
ไหน
เห็นปะน่ะ ด้านซ้ายอ่ะ
ไปรูดรูดหมู่บ้าน กองโจรรูดหมู่บ้าน
เฮ้ยรังผึ้ง รังผึ้ง รังผึ้ง รังผึ้ง
รังผึ้งมีซอมบี้ด้วย
มีผึ้งด้วย
<laughs> นี่องครักษ์รักษารังผึ้ง
เนี่ยเก็บไว้เก็บไว้อุ้ยอุดมสมบูรณ์มากเลย
งั้นสร้างบ้านตรงนี้ไหม
ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ พื้นที่ค่อนข้างจะดีนะ คิดว่า
อันนี้ทำเลสวยแต่สร้างได้แค่บ้าน
เออเนี่ย
สวยๆ
มีแต่ภูเขาอ่ะ นี่ไง เอาตรงนี้ดีกว่า สร้างบ้านแถวนี้แหละ ใกล้ๆน้ำเนี่ย เฮ้ย นั่นไง ไอ้ป่าน่ะ เราไม่ต้องไปกลับไปที่เดิมนะ ตรงนี้ก็มี แหลกไปเฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปใกล้หมู่บ้านมากนะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องสำรวจไง เฮ้ย เอาตรงนี้แหละ เป็นบ้าน แต่หาที่ตั้งก่อน เอาตรงไหนดิ
ไหนหมู่บ้านยังไม่เห็นหมู่บ้านเลย
นู่น หมู่บ้านอยู่บนภูเขานู่นน่ะ สูงมาก
อ๋อฝั่งนู้น
เฮ้ย พินเลตไล่ใครอ่ะ พินเลตไล่พี่ นู่นข้างบนน่ะ ขึ้นไปดูดิ
ก็ฆ่าทิ้งเลย
ไปสำรวจนะ
ไม่เป็นไร
เออ อย่าไปฆ่าตัวธงนะ เออ สร้างบ้านริมน้ำไหม เอาไหม ฮัลโหล
หืม
มีใครคุยกับฉันบ้างเนี่ย
หืม
สร้างบ้านริมน้ำไหม
ริมน้ำนี่เหรอ
ใช่ ตรงเนี้ย
มันไม่สวยอ่ะ
แน่ใจนะมันไม่สวย อะไรที่พูดมา
มันมี มันมีไอ้ประตูอยู่ตรงนู้นอ่ะ มัน
เดี๋ยวเราไปทุบทิ้ง
<laughs> โอเค ถ้าสร้างบ้านตรงนี้ก็ได้แหละ
เอา เอา เอาตรงนี้แหละ
โอเค โอเค
จิ้ม จิ้มตรงนี้เลย นี่แน่
มาปักเสา
เคลียร์หญ้าเลย
ปักเสาบ้านกัน
ปักเสาเหรอ
ปักเสาบ้านขึ้นบ้านเลย
เอาเลยเหรอ
ขึ้นโครงบ้านเลย
หน้าต่างเราเราจะเอาหน้าต่างกว้างสามหรือกว้างสอง
กว้าง กว้าง
กว้างสามก็ได้อะจะได้สวยๆ
กว้าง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 สอง แล้วถ้ากว้างสามบ้านมันจะใหญ่นะ
เออไม่เป็นไรใหญ่ก็ใหญ่
โอเคได้ ไม่เป็นไร เราดีไซน์ได้ ระดับ
เคลียร์หญ้าเลยครับ
เสือทาปัด
เสือถาปัด
<laughs> เรียนวิทย์วะคือ
อืม เดี๋ยวเราว่าเราทำอุปกรณ์ที่เรียกว่าเชสไหม น่าจะง่ายกว่าเยอะ
<laughs> แล้วต้นไม้เราจะเอาไงกับมันดี ปลูกปลูกกันไหม
น้องหมามานี่น้องหมา
ปลูกตรงไหนอ่ะมีอยู่หก
เดี๋ยวให้น้องหมามานี่ก่อน
มีหกสิบสี่ต้น
อ้อไม่ต้องปลูกนะ เพราะว่าหันไปตรงนู้นต้นไม้เต็มเลย
น้องหมานั่งอยู่นี่แหละ
<laughs>
หนึ่งสองเดี๋ยวนะหน้าต่างหน้าต่างสองตรงนี้ ตรงนี้ไม้ไม้ยังไงไม้อย่างนี้ นี่ไม้อย่างนี้
นี่
ตรงนี้กระจกสองอันนี้ไม้หนึ่งไม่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  ตรงนี้จะเอาเป็นทางเข้า อันนี้เอาออก
อืม
ตรงนี้จะเอาเป็นทางเข้า บ้านไม่ต้องเหลี่ยมมากก็ได้เพราะว่าเราทำตาม พื้นที่ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่
ผมถ้าผมถ้าเป็นผมผมจะดีไซน์แบบนี้นะครับ
แบบไหนครับ ผมปักเสาไว้ก่อนเดี๋ยวคุณค่อย
ก็คือผมจะ
ขยับอีกทีหนึ่ง
ผมจะนี่ หนึ่งสองสาม ปั๊บ มันใหญ่ไปไหมวะ
โอเค มันกระจกตรงกลางสามบล็อก หนึ่งสอง อันนี้ไม้หนึ่ง ไม้หนึ่งกระจกสาม แล้วก็ไม้แล้วก็เสา
ผมทำควานเหล็กแล้วกัน
มาถึง
<laughs>
part สองแล้วก็ขึ้นโครงบ้านเลยอะคิดดูดิ ไม่เคยรีบเลย เดี๋ยวตรงนี้ต้องไปเคลียร์ดินตรงนี้ให้มันสวยๆมันดินมันลอยได้มันดูไม่สวย ข้างล่างมีถ้ำด้วย บ้านติดริมน้ำเลยเว้ยทำอะไรดีแท้
ไม่สวยอ่ะบีม <laughs> ดูดิ
อะไรไม่สวย
มันไม่สวยอ่ะ
ไม่เราไปใส่อย่างนั้นทำไม เดี๋ยวค่อยใส่อันเนี้ยเดี๋ยวเราไว้ก่อนอันนี้เปิดโล่งไว้ก่อนนะเปิดไม้ไม้นี่อย่าไปทุบไม้นี่อย่าไปทุบ มาช่วยกันมาช่วยกันขุดเร็วเร็ว
ขุดอะไร ขุดดิน เหรอ
ใช่ขุดดิน
โอเค
yes sir sir yes sir คุณคุณว่ะ sir yes sir
ปัก ปักหลัก ปักฐานแล้ว
เสาตรงนี้มันหนึ่งมุมอ่ะถ้าเราจะไม่ให้เราอยากให้มันเห็นเสาด้วยอ่ะทำไงดีวะ ก็ไม่ได้นี่วะไม่เห็นก็ไม่เห็น หนึ่งสองสาม ไม้ แล้วก็ไม้อันนี้ โอเค
บ้านมันไม่สวยอ่ะมันใหญ่ไปไหม
ใหญ่แน่นอน ผมทำขนาดเนี้ย
ก็คือคุณคุณคุณจะทำบ้านแบบไหนก่อนคุณดีไซน์
ทำบ้านทรง โมเดิร์น เอ้ยมันมันไม่ทรงโมเดิร์นมันเป็นทรงทรงยุคกลางอะ
ฮ่า
ยุคกลางผสมกับไม้อะ
ยุคกลางเหรอถ้ายุคกลางมันต้องมีฐานเป็นหินนะครับแต่ว่าหินเราไม่มี
เอาเหรอ เอองั้นเราเอาเป็นยุคโมเดิร์นแล้วกันแต่เป็นแบบมีความเป็นสมัยยุคกลางอยู่โดยใช้เสาไม้ เขาเรียกว่ายุคร่วมสมัย ไอ้ตรงที่นายลงไปในน้ำน่ะ
น้ำไม่ใช่ครับมันเป็น
มันเป็นบ่อใช่ไหมเป็นแอ่ง
เป็นแอ่ง What ตรงนี้เป็นผาน้ำ เอ้ยแต่ตรงนี้สร้างบ้านถ้าสร้างบ้านดีก็จะสวยอยู่นะ เอาแบบพื้นที่ดีมันก็จะสวย
อืมหรือตรงนี้เราจะเอาเป็นกระจกบานใหญ่ดี ถ้ากระจกบานใหญ่ผมจะได้ เอาไอ้เสาตรงนี้ออก
ในกล่องมีไม้อยู่นะ
เอาเสาตรงนี้ออกเดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นกระจกบานใหญ่บานหนึ่ง
ถ้าไม้ไม่พอในกล่องมีไม้นะ
ได้ครับได้ครับ
บีมเราทำฐานเพิ่มสูงขึ้นอีกไหม ฐานด้านล่าง
ฐานไหน
ด้านล่าง สูงขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่ง
ได้ได้เอาดินไปอุดใช่ไหม เดี๋ยวตรงนี้ผมเอาเสาตรงนี้ออกเสาเดียวพอว่า
ไม่ไม่เราจะปูพื้นเลย
เอาเหรอ ผมเอาเสาออกหนึ่งเสาแล้วตรงนี้ เพราะตรงนี้จะเป็นกระจกหนึ่งบานใหญ่ๆ
นี้เราจะทำสวนด้วย
ก็อันนี้เป็น
เพราะว่าตรงเนี้ยมันพอดีแล้วไง
หนึ่งสองสาม หนึ่ง ก็นี้เป็นเสา
บีมมานี่ก่อน
อ่าแป๊บนึงนะ
จะบอก
โอเคเสร็จแล้ว เอาแค่นี้พอ
นี่
อืมว่า
สมมตินะเรามีหิน
แล้วว่าวางเตียง
ถ้าเราทำแบบนี้มันจะสวยนะเว้ย นี่
ไหน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเรื่องการตกแต่งเราให้วางเสาไว้ก่อนเพราะว่า เอ่อจะได้กำหนดขอบเขตว่าเราจะเอาแค่ไหน แต่ที่แน่ๆคือเราเอาแค่นี้แน่ๆ
มันสูงไปเอาแค่นี้พอ เพราะว่าบ้านมันเดียว
เพราะเราไม่ได้ทำบ้านชั้นเดียว ใช่ป่ะเราไม่ได้ทำบ้านชั้นเดียวเราทำสองชั้น
สองชั้นไม่มีอยู่จริง <laughs> กูจะบอกให้
เหรอ เพราะอะไรเพราะชั้นสองโดนยึดเลยที่เก็บของ เสือเสือไอ้ตรงเนี้ยเอาไงกับไอ้ตรง พื้นตรงเนี้ย
ฮะ
เราอยากให้มันมุมเสามันเห็นเป็นแบบเป็นไม้อ่ะเข้ามาในบ้านอ่ะ
ใครเข้ามา เอ้าเมื่อกี้เราแชร์จอนี่หว่า
นอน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  ถึงว่า มึงแชร์จอทิ้งไว้ มันก็เลยมา เนี่ยแล้วเราก็มานั่งเล่น Minecraft ชิวชิว ไหนนอนยังนอนยังครับนอนก่อนนอนก่อนเตียง
เตียงผมหาย พี่พี่ยังไม่นอน
อ้าวพี่แกไปไหนอ่ะ
พี่ไปนอนแล้ว ไปนอนแล้ว ไป
แกนอนแล้วนะใช่ไหม
นอนกันหมดแล้วเนี่ยครบแล้ว
อ๋อเหรออ๋อแกอยู่นู่นอ้าวแกไม่เปิดไมค์อ่ะ
<laughs>
เสียงดังหรือเปล่า
โอ้โหพอปิดแชร์จอปุ๊บเฟรมกูเด้งเท่าไหร่บีมรู้เปล่า
ไม่
เด้งร้อยหนึ่ง
สามร้อยโอเค
เราไปขุดหินกันไหม เพราะว่าจะเอาหินมาทำเสาบ้าน <laughs>
เพราะไอ้ตรงตรงนี้ที่จะวางกระจกเราจะใส่เป็นอะไรใส่เป็นไม้ไหมหรือเป็นบันได
แล้วแต่ครับ
บันได บันไดก็น่าจะสวยนะ
เฮ้ย ใครปลูกข้าวตรงนี้ ว้าว
อ่า
เฮ้ย ด้านล่างมีถ้ำด้วย
วางอย่างนี้
มันมีถ้ำด้วย
เดี๋ยวผม guideline บ้านไว้ก่อนว่าจะเอาประมาณนี้แล้วกัน part สองก็คือเราสำรวจเสร็จแล้วก็สร้างบ้านเลยนี่บ้านแต่ว่าบ้านยังไม่เสร็จนะบ้านฉบับยังไม่เสร็จวางโครงบ้านไว้ก่อน
เดี๋ยวเราไปขุดเหมือง หาหิน <laughs> ไม่ ไม่ได้ลงเหมืองหาอะไรนะ หา หาหินอย่างเดียว
โอเคตัวนี้ตัวนี้กว้างเท่าไหร่อ๋อตรงนี้ประตูบ้านแฮะประตูบ้านตรงนี้เหรอไม่รู้เสียงเมาส์เข้าหรือเปล่าแต่เสียงคีย์บอร์ดเข้าแน่ๆ
เข้าอยู่แล้ว
เอ้ามันกว้างสามเหรอ กว้างสามนี่น่าจะเป็นหน้าต่าง
กว้างสามหน้าต่างครับหน้าต่าง
นี่ตรงนี้
หน้าต่างสาม ขอบนอก ไอ้ขอบหน้าต่างอีกหนึ่ง
ถ้ากว้างถ้ากว้างสองกว้างสองจะเป็นประตู
ใช่สรุปมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าตรงนี้ประตู
กรอบใน
บ้านเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ไม่รู้
กรอบในห้าคูณห้า กรอบ กรอบนอกเข้าไปอีกก็หกคูณหกไหม หรือเจ็ดคูณเจ็ด
อืมยังไม่แน่ใจอ่ะเสร็จแล้วเสาบ้านนี่เดี๋ยวตรงนี้ทางเข้าจะ
น่ะ
ตอน
กล่องไหม
อยู่ในกล่องมีสี่สแต็ก
นี้ผมได้หินมาแล้ว
อืม
มาเสือออกถ้ำแล้ว <laughs>
เราอยากได้ตรงนี้เป็นสแลบเพราะปกติคนเขาทำใช่ไหมเขาจะใส่อันเนี้ยผมเห็นมันซ้ำอ่ะเราก็อยากได้แบบใหม่บ้างได้อย่างงี้นะครับไม่รู้สวยไหมนะนี่
อยากได้พื้นพื้นเป็นสแลบ
เราใส่เป็นอย่างนี้อ่ะอย่างนี้ดีกว่า
เอ่อ เผาหินให้หน่อยได้ไหม เอ้ย ไม่เดี๋ยวเผาหินดีกว่า
กินเหรอ ย้ายโต๊ะคราฟก่อนอยู่หน้าทางเข้าเลย
หินเนี่ยใช้ blast furnace เผาได้ไหมอะ เผาไม่ได้ แย่จัง
เอ่อไม่ได้ไม่ได้เอาได้แต่อาหารหรือเปล่า
ผมต้องไปหา blast furnace ครับ blast furnace เตาเผาแร่อะ ผมอยากได้ andesite ว่าแต่ andesite หาจากไหนอะ
อันดีไซน์เหมือง
เอ้ย เดี๋ยวไปเอา gravel ด้วย
ไม่ก็พื้น
มี andesite gravel
อือฮึ
cobblestone stone แค่นี้ที่ต้องใช้ทำบ้าน ทำฐานบ้านนะ
นะผมรื้อกล่องก่อน
บิมเราทำ
ปุ้ม
ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs>
อย่างวะ
เอ้ย แต่แบบนี้ก็เหมือนจะสวย ไม่รู้ดิ
มันจะสวยสวยไหมล่ะไม่สวย
บ้านมันจะไม่เท่าเท่ากันตรงประตูนะครับ
อะอะไรบ้างไม่เท่ากันตรงประตู
บ้านจะไม่เท่ากันตรงประตู
ประตูสองไง
ใช่ มันกว้างสองไง แต่หน้าต่างมันกว้างเท่าไหร่ กว้างสาม คำถามคือขวานผมหายไปไหนอ๋ออยู่นี่
ใครขโมยกันบ้างอ๋อโอเคตามนั้น อันนี้กล่องผมนะที่มีอันเดียวอะ อย่ามาเก็บมั่วซั่วนะเดี๋ยวมันมั่วมั่วไปหมด กล่องซ้ายสุดอะกล่องผม เดี๋ยวไอ้กล่องข้างบนนี่เก็บ วัตถุดิบทางการเกษตรดีกว่า เกี่ยวกับเกษตร ทุกอย่างเลย ต้นไม้อะไรก็ว่านไป ส่วนไม้ก็เก็บในกล่องนี้ด้วย นี่เนี่ย ก็จะได้หาง่ายๆหน่อย อาหารด้วยอาหารเก็บในนี้
ทำ
เฮ้ย
แร่เก็บกล่องไหนอะ
ผิด แร่แร่กล่องกล่องล่างได้ไหมไม่ได้
กล่องนี้แล้วกัน
เรา อันนี้กล่องวัตถุดิบเออเก็บเลยเก็บเลย อาหารอาหารเก็บกล่อง
Heart of the Sea นับเป็นแร่ไหมครับ
จริงๆเราจะทำ Heart of the Sea ไว้ในกล่องกล่องนี้ก็ได้กล่องที่ผมเปิดเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคุณไว้ข้างล่างเลยคุณไว้ข้างล่างเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวไปขุดทรายก่อนเฮ้ยมีคนทำเกษตรแล้วอะ
Building Stand ตั้งนี้นะ
พี่เขาอยู่ไหน
อยู่ในป่า
พี่พี่อยู่ไหนอยู่ในป่าอ๋อโอเค เอ่อหลอมเหล็กดีกว่า มีเตาหลอมเหล็กแล้วนี่เอาเหล็กนี่ โอ้เสียง ในเกมดังดัง เหล็ก หลอมเหล็กก่อนเราอยากได้ ไฟฮาร์ดแวร์อะ
อืม
ครับ
เราจะทำอะไรนะ
iron ingot
<laughs> อ๋อเราจะทำขอบเสาบ้าน ครับ
ว้าว acquire hardware นะครับ acquire hardware ไหนไม้อะพี่ ไม้อยู่ไหน
อยู่ในกล่องหน้าตรงที่ติดประตูเข้าอะ
ขนไปแล้วดิ
หมดแล้วใช่ไหม
อ๋อแสดงว่าอยู่ในนี้แน่เลย นี่ไงเต็มเลยเอ้ยมีที
เออวางผิดอัน
เอ็น ที ด้วยเหรอ
มีมีครับผมได้มา ระเบิดเล่นไหม
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยว ใจเย็นเย็น
ไหนเก็บไว้อะไรดีละอ้าวทำไมตรงนี้หน้าต่างมันกว้างจังอะ
อ๋อตรงนั้นเราตั้งใจให้เป็นบานใหญ่บานเดียวเลย
อ๋อ
ได้รับชมวิวแบบ
เออแต่ตรงนี้เราจะปลูกต้นไม้
เต็มเต็มตา
คัสตอม ทำต้นไม้เองอ่ะเออเขาเรียกต้นไม้คัสตอม
เหรอ พูดก่อน เอ้ยมันจะมืดหรือมันเพิ่งเช้าเนี่ย
อ่านอนกันก่อนไหมจะไปขุดทราย
เตียงมาวางนี่
อันนี้อะไรเนี่ย
ไม่พี่พี่พี่เอาเตียงมาวางเลยที่วางเตียง
ที่วางเตียง
ทำไมมันดูเหมือนคุกจังวะ หยอกหยอกหยอกไม่เหมือนหรอกเรากำลังวางอยู่มันยังไม่เสร็จ
<laughs> กำลังปรับแต่งบ้านหน่อยเออ
อ่ะเอาเตียงมาวางเอาเตียงมาวางเตียงมาวาง
มาแล้วก็นอนเลยเพราะมันจะมืดแล้ว
Yes sir วางตรงกลางเลยพี่ อ่า นั่นแหละ โอ้ เตียงสวยว่ะ เอาเสือนอนดิเสือ เสือจัดของ เดี๋ยวผมจะไป
จะเตรียมของไปขุดทราย
จะไปขุดทราย ของผมหน้าที่สร้างบ้าน เรือเราอยู่ไหน มา เรือมา เดี๋ยวดินในกล่องนะ
เออบีมจะไปขุดทรายใช่ไหมบีมไปขุดทรายใช่ไหม
ทำที่ขุดเพิ่มดีกว่า ใช่ ใช่ใช่ฝากอะไรไหม
อ่ะที่ขุด ที่ขุดให้ที่ขุด
โอ้โหโอ้โห
เรา เราจะไปปล้นหมู่บ้านแล้ว
ไปแล้ว พี่ไปกันเปล่า
ตามไปแล้วครับผม
พี่ไปเปล่าพี่
ไปเลยเดี๋ยวพี่ตัดไม้ให้
จะไปปล้นหมู่บ้าน
พี่ไม่ไปขุดทรายเหรอ
เดี๋ยวพี่ตัดไม้ให้
อ๋อ เอาทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองจริงด้วย โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปดูก่อน
ใช่
อุ้ยแกะเต็มเลย
ส่วนผมผมจะไปปล้นของที่หมู่บ้านมา
ไหนอะ ทรายอยู่ไหนอะ
อย่าฆ่าวัวเรานะ
เราจำไม่ได้ว่าทรายอยู่ไหน
อ่าถ้าขี่ตรงไปอีกอ่ะ
เดี๋ยวจะทำฟาร์มวัว
ไอตรงที่เรามา
อ๋อตรงนู้นใช่ไหม
ลงภูเขาไปใช่
เอ่อ ไอตรงนี้ทรายหรืออะไร อ๋อ นี่ไง เนี่ย ขุดตรงนี้ก็ได้
เอ้ยใครมีที่ขุดเหล็กมาขุดทองหน่อย
มันภูมิประเทศจะเละไหม
ไม่ได้เอามา
มีไหม ไม่มี อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้เก็บไว้ดีกว่า ไปขุดตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ไม่สวยเลย เฮ้ย อุ๊ย เรืองแสง
ปลาหมึกเรืองแสง
yes เดี๋ยวเราไปขุดแถวนู้นดีกว่า แถวนี้มัน
เอา
ภูมิประเทศเสีย
เอาเอาน้ำถุงหมึกเรืองแสงมันมา
เอาไปใส่ป้ายใช่ไหม เพื่อจะทำ
ใช่
advancement แหม
ไปไปแสง
นะ ผมแวะมาเก็บต้นอ้อยก่อน ผมเห็นหลายทีละ แป๊บหนึ่ง
เออผมลืมเอา
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่แถวนี้ไง
อาหารมาบ้าจริง
เอ้ย เท่าที่ดูนะ ตั้งแต่เราเล่น Minecraft มาเราไม่เคยเจอแมปสวยขนาดนี้เลยนะ
เชื่อว่าบ้านหลังนี้มีอาหาร
นี่ไม่ได้อวยนะ ก็แบบ
ไม่ได้อวยเลย
เฮ้ย เจอ เจอแมปดีมากเลยอ่ะ เพราะปกติเราจะเจอแต่แมปแหลกๆอ่ะ เพราะเราสร้างแมปไหนเล่นแบบนั้นอ่ะ แต่แบบเนี้ยเราไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้ไง ก็สุ่มๆเอา สุ่มตามใจเราอะ เราคิดว่าพอเราก็เลยหยุด สุ่มได้แค่สองทีเองนะ สองครั้งคือเอาเลย มันมีแมปสำรองด้วย เผื่อเราไม่เอา เป็นแมปตัวเลือก ทางเลือกทางรอง
ทางเลือก
<coughs> ตัวเลือกรองอ่ะ ตัวเลือกที่สอง
เป็นตัวเลือกหรือตัวรอง
เอ่อ น่าจะใช้ทรายเยอะอยู่นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมขุดทรายสักพักใหญ่หนึ่ง
เฮ้ย
สักพักหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน
อ๋ออัพอัพอัปเกรดเกียร์ เรียกว่าเป็นบ้าน blacksmith
ถ้าไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น อะไรคุณเจออะไร
เจอบ้านในนักอัปเกรดครับแทนที่จะเป็นบ้าน blacksmith เศร้าว่ะ
กรรม อ๋อ บ้านไอ้ ไอ้นี่ปะ วิลเลจเจอร์
เฮ้ยเจอบ้านทำช่างทำเกาะใช่เรามาปล้นของอยู่
เจอห้องสมุดไหม
ได้กางเกงมาหนึ่งไม่มีห้องสมุด
ตัวดีเลยนะ หรอ ไม่มีเลยเหรอ
แย่จัง บ้านมันเล็กนิดเดียวเอง เอาล่ะกลับบ้านดีกว่า
เอ้ยตรงนี้มีเรือด้วยเหรอ เอ้ย
เฮ้ยวัวเยอะจังวะ
ผู้ชม
เลี้ยงวัวดีกว่า
ตรงนี้มีเรือด้วยเหรอ ผมไม่รู้เลย ตอนแรกเรามาเราไม่เห็นกันหรอก
อย่าฆ่านะ
เลี้ยงวัวดีกว่า
มีเรือแอบอยู่ตรงเนี้ย มีกล่องด้วยเอ้ย
มาเราจะเป็น
มอสบ็อกเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ของดีแล้วซุปอีกแล้ว
แสดงว่าเจอ
อยู่ไม่ไอตรงที่เราเจอตรงนี้ไงจำได้ปะ ตรงที่เราเจอเอ่อ เราตรงที่เรานัดเจอครั้งแรกอะที่บอกว่าเอ้ยมาตรงนี้แล้วก็แบบ ที่ที่ตอนแรกเสือกำลังไปเอาไอ้ตรงนั้นอยู่อะเออ
อ๋อ
เราเจอของดีหนึ่งอัน ฝั่งนี้มีอะไรอะ ห้องหลังเอ้า
Crafting Template น่าสนใจ
เอ้า อีกกล่องนึงไปไหนอะ ทำไมมันมีกล่องเดียว อีกกล่องนึงทุบไปแล้วเปล่า ผมไม่เห็นเลยอะ
อันไหนกล่อง เออผมว่าผม
ผมเก็บไปแล้วอ่ะเดี๋ยวทุบทุบเรือทิ้งเลยเอ้ยทุบกล่องทิ้งเลย
ผมผมผมต้องครับ
ว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวงง
ครับรั่ว
ตาย
ครับรั่ว ครับรั่ววัด อะไรคือรั่ว
ครับรั่ว จะรั่ว
รั่ว
ไม่เอานะรั่วรั่วนี่ไม่ดีนะ Suspicious เหรออ่านว่าอะไรอะ Suspicious Stew มันเป็นซุป ซุปเสี่ยงดวงอะ คือถ้าคุณกินทุกอย่างนะ ครบอะมันจะมี Advancement Minecraft ตัวหนึ่งตัว ตัวไหนวะ Adventure ปะ ผมจำไม่ได้ที่มันให้กินอาหารนะ ไหนวะ two by two ไม่ใช่ มันจะเป็น Advancement ตัวหนึ่งอันนี้ป่ะวะเออนี่นี่อะ Balance Diet
มาเร็วมาเร็วมาเร็ววัววัวมาเร็ว
เราต้องกินไอ้ Advancement เนี่ยที่เป็น Apple เนี่ยกินอาหารให้ครบทุกอย่างแล้วตบด้วยไอ้ซุปตัวเนี้ย คุณถึงจะสำเร็จ quest ตัวนี้ แต่ว่าทำไปทำไม ก็เวลาเราเล่นอ่ะเราเคยทำ quest quest นี้ไหมไม่เคยถูกไหม ปกติคนเล่นเขาก็เล่นทำตาม quest หลักก็คือเนี่ยอันนี้ใช่ไหมแล้วก็ Nether แล้วก็ Adventure เกือบหมด ส่วนผมผมว่า ทำ quest พวกเนี้ย
วัวมันยายกันอยู่อ่ะ
quest ที่เป็น quest รองอ่ะ ฮะ อะไรอะไรแยกกันอยู่
วัวมันยายกันอยู่มันมันยายายกันอยู่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันลอกกันมาทีนึงมาหมดล้านตัวไม่ได้อะ
หมายถึงอะไร
<laughs> ล่อวัวจะเอาวัวเข้าไปเลี้ยง
วัว อ๋อเลี้ยงวัวแล้ว
อาหารมันให้เยอะไงก็เลยเอาวัว
เฮ้ย <laughs> ก็ดีก็ดี ก็ดีแหละเลี้ยงวัวได้อาหารเยอะ เราก็ได้ ไปสอง part หน่อๆเลยดิ
อือฮึ
แน่นๆสี่สิบนาที part แรกอะสี่สิบกว่านาทีอะ ก็เผื่อเหลือสามสิบแปดแล้วมั้ง เอาปกอีกบอกได้นะเดี๋ยวถ่ายเก็บไว้ให้
ปกจะทำปกไอ้นั่น
ปกตอนนี้ไม่สวย
มามามาเข้ามา
ปกบ้านก็ได้ part สองอะแต่ part สองเราเก็บปกไว้ให้ตัวเองละ
เข้ามาเข้ามา เย้ Parrot and the Bat เป็นนกแก้วกับอะไรอะค้างคาวเหรอ
อือฮึ เราตัด part สองนะ เดี๋ยวเราขึ้น part สามเลย ไปไปสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจบกันไปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ใน่ part หน้าตอนนี้ดึกแล้ว
ใช
เป็นเวลาที่อัดเป็นเวลาห้าทุ่มห้าสิบสองไป บายครับคุณเสือ เจอกัน เดี๋ยวเราอาจจะเล่นกันต่อนะ
ครับเจอกันฮะ
ถ้าเราขยัน
ไปละบ๊ายบายปุ๊บ